สวัสดีค่ะ ดร.ม้อยนะคะ วันนี้มามอบ2เคล็ดลับดีสำหรับการสร้างแบรนด์ของตัวเองอย่างง่ายๆนะคะณเบื้องต้นนะคะเพราะดิฉันมั่นใจว่าทุกท่านมีแบรนด์ในส่วนตัว มีอะไรที่เป็นตัวตนลักษณะของตัวเองมากมายนะคะ อยู่ที่ว่าเราค้นหาค้นเจอไหม ซึ่งดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือเล่มที่5นะคะ การตลาดภายในสู่ภายนอกกิจชาญฉลาด เป็น หนังสือที่ให้คุณค้นหาค้นพบและค้นเจอ และเอามาใช้อย่างเข้าใจ ให้ตัวคุณคือสินค้าดิฉันเป็นนี่เป็น keyword ของหนังสือเล่มนี้เลยนะคะ หนังสือเล่มการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชาญฉลาด ตัวคุณคือแบรนด์ตัวคุณคือสินค้านี่คือสิ่งที่ ทุกท่านมี เพราะทุกท่านมีเขาเรียกว่าร่างกายมีหูตาจมูกลิ้นกายใจ หรือเรียกว่าอายตนะทั้ง6นะคะ แล้วรูปร่างที่เป็น เขาเรียกว่าขันธ์ห้ามีรูปและนามสิ่งทุกอย่างเป็นชีวิตที่สามารถเอามาใช้ในการสร้าง branding ของตัวเองได้ วันนี้นำ เคล็ดลับเล็กๆนะคะ ที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้มามอบให้กับผู้ฟังด้วยกันนะคะ เคล็ดลับข้อที่1คือมุมมอง ของตัวเราต่อตัวเรานี่เรียกว่าตัว self นะคะ หรือเรียกว่าตัวเขาเรียกว่า real self มุมมองซึ่งดิฉันเขียนอยู่ในหนังสือในเรื่องของตัวเขาเรียกว่า concept self นะคะ ideal self กับ real self 3-4 ตัวรวมกันเป็นเรื่องของ self ของเรา เรามีมุมมองอย่างไรที่มองกลับเข้าหาตัวเรา คุณลองตอบคำถามดูว่าคุณเองมีมุมมองอย่างไรที่คุณมองกลับเข้าไปหาตัวคุณ ว่าคุณมีมุมมองแบบไหน เป็นคนแบบไหน เป็นคนยังไง หรือมีบุคลิกยังไง รวมทั้งตัวนี้ถ้าคุณถามตั้งคำถามตัวคุณบ่อยๆตามหนังสือที่ฉันเขียนหนังสือการตลาดภายในสู่ภายนอกนะคะ จะทำให้คุณค้นพบที่เรียกว่าอิกิไกนะคะ แต่นี่เป็น step เบื้องต้นในการค้นหา เพื่อที่คุณจะได้ค้นพบตัวตนของคุณ แล้วก็ได้ค้นพบสิ่งที่ เป็นมุมมองของตัวคุณเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปฟังนอกนะคะ เราค้นหาตัวเราก่อน เพราะบางครั้งถ้าเราไม่ชัดเจนในตัวเรา สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร สิ่งที่เกิดขึ้นคือทำให้หัวใจของคุณไขว้เขวทำให้หัวใจของคุณงงไปข้างนอก เพราะว่าเสียงข้างนอกมันมีมากมายหลายเรื่องนะคะ ซึ่งดิฉันจะพูดในข้อ2ต่อไป เสียงข้างนอกมันมากมาย มีทั้งเสียงที่เต็มด้วยความรัก มีทั้งเสียงที่เต็มด้วยความเขาเรียกว่าปรารถนาดี เหมือนปรารถนาดีแต่หวังร้าย ก็มีมากมายในสังคมนี้หรือเฉยๆ ก็มีเหมือนกัน สิ่งที่สำคัญคุณต้องกลับเข้ามา หามุมมองตัวเอง ซึ่งอันนี้สิ่งที่สำคัญคือต้องกลับฟังเสียงดิฉันบอกเคล็ดลับเล็กกลับมาฟังเสียงหัวใจคุณเอง ซึ่งดิฉันเขียนหนังสือเล่มที่4และที่5เล่มที่4คือคัมภีร์คนฟังคนนะคะ สิ่งนี้คือก็กลับเข้ามาฟังเสียงหัวใจของคุณ คุณจะรู้ว่าคุณเป็นคนอย่างไร นี่คือหนังสือเล่มที่4นะคะโชว์นิดนึงนะคะ กับหนังสือเล่มที่1เล่มที่1คือเล่มที่จะต้องพาตัวใจกายกลับบ้านการพาตัวใจกลับบ้านคือการฟังอย่างชัดเจนฟังในตัวคุณเนี่ยว่าคุณ ต้องการอะไรและมีมุมมองเกี่ยวกับตัวคุณอย่างไรเมื่อคุณรู้สิ่งนี้จะทำให้คุณค่อยๆเข้าใจตัวคุณและถ้าคุณเข้าใจตัวคุณนะคะคุณจะชนะคนทั้งโลกนี่คือคำสอนของพุทธองค์ที่ได้กล่าวไว้ในพุทธประวัติเช่นเดียวกันที่ได้กล่าวกับ เขาเรียกว่าพระเทวทัตในการที่บอกว่าถ้า ดาบเล่มนี้สามารถชนะคนทั้งโลกแต่ไม่สามารถชนะใจคุณ มันไม่มีค่าเลยนะคะสิ่งที่สำคัญในข้อนี้คือมุมมองเพื่อที่คุณจะกลับมาเข้าใจตัวคุณเมื่อคุณเข้าใจตัวคุณนี่แหละค่ะจะทำให้คุณสามารถเริ่มมาจัดการชีวิตของคุณด้วยสิ่งที่ตัวคุณนะคะนี่คือเคล็ดลับข้อที่1นะคะลองไปถามดูนะลองไปดูมุมมองนะคะถ้ายังไงรู้สึกว่าจะไปเขาเรียกว่าจะถามยังไงจะตั้งข้อถามยังไงให้ลองหาหนังสือเล่มนี้นะคะการตลาดภายในสู่ภายนอกด้วยจิตชัดสารเข้าไปดูว่าตั้งคำถามยังไงและขั้นตอนในการฝึกฝนที่ทำกิจกรรมยังไงหรือเข้ามาเรียนในคอร์สออนไลน์คนฟังคนไม่ใช่คนฟังคนการตลาดภายในสู่ภายนอกรุ่นที่3นะคะก็เปิดรับสมัครอยู่ก็เข้ามาฝึกแพ็คในการ practice ฝึกฝนการมุมมองดูตัวเองนะคะนี่คือเคล็ดลับข้อที่1เพราะ ถ้าคุณเข้าใจคุณจะสามารถทำให้ข้อที่2มีพลังนะคะบางเพราะว่าในการมุมมองตัวเองเราเนี่ยบางครั้งเราก็ มองตัวเองด้อยไปหรือมากไปก็มีผลทั้งนั้นซึ่งอยู่ใน self-esteem นะคะเดี๋ยวจะอีกหัวข้อหนึ่งนะคะ เรามาคิดรับข้อที่2กันข้อที่2คืออะไรข้อที่2คือมุมมองจากคนอื่นมุมมองจากคนอื่นที่มองเข้ามาหาเรานะคะอันนี้จะเป็น concept self นะคะตัวนี้มันเป็นมุมมองที่สำคัญเรามุมมองที่คนอื่นมองเข้ามาหาเราเนี่ยเขามีมุมมองอย่างไรเขามีมุมมองที่ตรงกับเราไหมเป็นกระจกบานเดียวกันไหมถ้ามันตรงกันเดียวแล้วเป็นสิ่งที่ยำหยด3คือยำหยดต่อตัวเองผู้อื่นและสังคมดิฉัน confirm ให้คุณทำได้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอาจจะต้องลองกลับมาดูเฮ้ยมันจริงๆมันคืออะไรและอะไรคือตัวเรามันต้องกลับเข้ามาย้อนถามเพราะคำว่า self ตรงนี้มันค่อนข้างจะอย่างลึกยิ่งถ้าคุณลงไปลึกใต้ภูเขาน้ำแข็งเท่าไหร่นะคะดิฉันจะเปิดให้ดูว่าในสิ่งที่ฉันจะเขียนว่าตัวภูเขาน้ำแข็งเนี่ย นี่นะคะจะมีเนี่ยตรงนี้นะคะเห็นไหมเห็นชัดไหมคะนะคะตรงนี้จะมีความสำคัญมากๆว่ามันไล่เรียงลำดับสิ่งที่ปรากฏเป็นรูปธรรมและนามธรรมและนามธรรมที่ก้นลึกที่ลึกที่สุดต้องอาศัยเวลาในการแกะในการแคะในการจัดการในแต่ละเรื่องเพราะทุกคนมีเรื่องราวทุกคนทุกคนแบกภูเขาน้ำแข็งเก็บไว้กับตัวเองดังนั้นเราจะต้องเอาภูเขาน้ำแข็งซึ่งทุกคนมีมาใช้ประโยชน์มาใช้ในการจัดการและมาสร้างเป็น branding ของเรานะคะก็ทดลองดูนะคะในเคล็ดลับข้อที่1และข้อที่2นะคะว่าเอาไปใช้ยังไงแล้วก็สร้าง branding กันได้ยังไงนะคะพบกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะจัดการฟัง เสียงหัวใจตัวเองนะคะหรือในการจัดการตัวเองอย่างไรนะคะพบกับดิฉันดร.ม้อยนะคะสวัสดีค่ะ